วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเก็บมะม่วง ปากนกแก้วเอาไว้ดองกันนะครับ อันนี้คือมะม่วงปากนกแก้วครับ ดูครับลูกครับ โอ้ลูกใหญ่จริงๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกใหญ่มากครับ ดูลูกครับขนาดลูกของเขานะอันนี้เป็นมะม่วงปากนกแก้วนะครับ เป็นมะม่วงที่ กินแก่จัดเนี่ยอร่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาไว้ดอง วันนี้ก็จะเก็บมาดองเหมือนกันนะครับ ที่สวนนี้มีอยู่2ต้นนะครับมะม่วงปากนกแก้ว นี่ครับนี่อีกต้นนึงครับ นี่ครับลูกครับลูกดกมากครับ นี่ครับ นี่ลูกนี้ครับดูครับ ติดพื้นเลยนะครับลูกดกมากครับนะลูกนี้ติดพื้นเลยนะลูกใหญ่ๆนั่นเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ลูกใหญ่ๆนั่นเลยนะครับนี่ครับดูครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเก็บนะครับ นี่ครับเยอะแยะเลยครับลูกใหญ่ๆนั่นเลยครับนู่น ครับเต็มต้นเลยครับนู่นเยอะแยะเลยครับดูครับอันนี้เป็นมะม่วงปากนกแก้วนะครับวันนี้จะเก็บ มาดองนะครับ นี่ครับเยอะแยะเดี๋ยว เก็บเสร็จมาดูกันนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็จะพาไปดองมะม่วงกันนะครับ นี่ครับ ดองเก็บไว้กินนานๆครับ ครับเยอะแยะเลยครับมะม่วงปากนกแก้วครับ ดกจริงๆครับ ตอนนี้ก็เก็บมะม่วงปากนกแก้วมาได้2ตะกร้าใหญ่นะครับนี่ครับดูครับ อันนี้2ต้นนะครับยังเก็บไม่หมดนะครับยังเหลืออยู่ น่าจะได้ประมาณ100กว่าลูกนะครับ นี่ครับเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวก็เราก็มาล้างแล้วก็จะมาดองกันนะครับทำเป็นมะม่วงดองแล้วก็ทำเป็นมะม่วงแช่อิ่มนะครับ พอเราเก็บมะม่วง เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาล้างน้ำนะครับเสร็จแล้ว เราก็เตรียมถังนะครับแล้วก็เตรียมถุง พลาสติกเยอะลูกใหญ่ๆนะครับเอามะม่วงมาเรียงใส่ในถุงนะครับ เรียงซ้อนกันให้เต็มถุงเลยนะครับ เรียงให้เต็มถุงเลยนะครับ นะครับนี่ครับเรียงให้เต็มถุงเลยนะครับนี่ครับ เรียงให้เต็มถุงเลยนะครับ พอเราเก็บมะม่วงมาได้นะครับเราก็นำมะม่วงมาล้างทำความสะอาดให้ ไม่มียางหรือว่าสิ่งสกปรกติดมะม่วงอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำมะม่วง นะครับ ใส่ลงไปในถัง นะครับที่มีถุงพลาสติกอยู่ข้างในนะครับ เราใช้หัวเชื้อนะครับดองมะม่วงดองผลไม้นะครับนี่ครับ ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ1ถุงนะครับก็ราคา40 บาทนะครับ จะผสมน้ำได้ประมาณ15 ลิตรนะครับก็ดองมะม่วงได้ประมาณ 60 ลูกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เทลงไปในน้ำแล้วก็คนนะครับ คนให้มันละลายเลยนะครับ นี่ครับ คนหัวเชื้อดองมะม่วงให้ละลายเลยนะครับ ใส่แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ละลายน้ำเสร็จแล้วเราเทใส่ถุงพลาสติกในถังนะครับ แล้วก็ค่อยเทน้ำตามเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้องมีหัวเชื้อดองมะม่วงด้วยนะครับ ต่อไปเราก็นำนะครับ หัวเชื้อที่เราผสมน้ำแล้วก็เทลงไปในมะม่วงนะครับ ที่เราใส่ไว้ในถุงเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ อันนี้คือมะม่วงที่เราใส่ในถุงพลาสติกนะครับ ย้ำว่าใส่ในถุงพลาสติก 2 ชั้นนะครับ มันจะได้หนาๆนะ แล้วก็ไม่รั่วด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาน้ำใส่ให้เต็มมะม่วงนะครับ พอเราเทน้ำเต็มแล้วนะครับ ล้นแล้วก็ท่วมมะม่วงแล้วนะครับ เราก็มัดหนังยาง หนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มะม่วงก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ ให้เราใช้ถุงนะครับ ใส่น้ำแล้วก็กดทับมะม่วงอีกชั้นหนึ่งครับนี่ อันนี้เคล็ดลับอยู่ที่นะครับ ใช้น้ำนะครับ ใส่ในถุงแล้วก็กดใส่ลงไป แล้วก็กดทับมะม่วงอีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อให้มะม่วงเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำหัวเชื้อดองมะม่วงเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครับ ปิดฝาครับ ปิดฝาไม่ต้องเปิดนะครับ ก็คือทิ้งไว้ 30 วันนะครับ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเปิดนำมารับประทานได้นะครับ กับมะม่วงดองนะครับ อร่อยอร่อย หรือจะทำเป็นมะม่วงแช่อิ่มก็อร่อยนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะปิดฝาไว้นะครับ 30 วันขึ้นไปนะครับ ถึงจะมาเปิดนำมารับประทานนะครับ โอเคครับ ง่ายๆครับกับการดองมะม่วง เอาไว้กินเองในบ้านนะครับ เพื่อนๆที่มีมะม่วงนะครับ เยอะๆที่บ้านนะครับ เหลือนะครับนำมาดองนะครับ มะม่วงอะไรก็ดองได้ครับ นี่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ